นิทรรศการรูปภาพ
โอเค
พออัดหน้า
สวัสดีครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อโยค่ะ
โอเคเรามาดูห้องเรียนการออกแบบห้องเรียนสามมิติกันโอเค
ค่ะ จะมาดูในห้อง Line Gallery นะคะ
อืม
จะเป็นเหมือนนิทรรศการรูปภาพค่ะ
อืม
ต่างๆ เหมือนเป็นคาเฟ่รูปภาพ
อืม
เล็กๆค่ะ แต่ใหญ่มากเลย ข้างนอกนะคะก็จะมีรูปภาพ สวยๆ ประกอบ รอบคาเฟ่เลยนะคะ
อืม
<laughs> ชั้นนี้จะเป็นคาเฟ่ Line Gallery ค่ะ
อืม
จะเข้าไปกันเลย
สวยสวยจ้ะ
แต่ว่าเวลาอัดหน้าจอแล้วรูปมันจะ กระตุกนะคะ
อืม
เข้ามาข้างในก็จะเป็นรูปสัตว์ ที่มีสีขาวดำ
อ๋อภาพศิลป์เขาภาพขาวดำ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้หายากได้ภาพ
แล้วก็จะเข้าห้องเล็กๆนี้
อืม
ด้านใน แต่กว้างมากค่ะ
โอ้ อะไรห้องเล็กๆแต่กว้างมาก
<laughs> เหมือนจะเล็กค่ะ
คือ
เหมือนจะเล็ก
อ๋อมันจะเล็กแต่ใหญ่
ก็จะมาเจอรูปภาพที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะ
เฮ้ย อืม อืมอืมอืม
จะมี3ชั้น
สามชั้น
ใช่ค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นเหมือน มุมนั่งเล่น แต่ว่าดูข้างในก่อนค่ะ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน
อืม
เป็นรูป ของสไตล์คนสร้างห้อง
อืม
<laughs>
ลายแกลเลอรี่เนาะ โอ้เพียบ
แต่หนูก็ดูไม่ออกนะคะ
อืม
เพราะหนูก็ไม่ศิลป์ใช่ค่ะ
เป็นภาพศิลปะเขา
เป็นภาพศิลปะ โอ๊ย ตก
อืม
ตกลาว
โอเค
อันนี้ ข้างบนก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะลงไปข้างล่าง
อืม
เอาตกไปอีกหนึ่งชั้น
อืม
มันจะมีข้างนอกอีกนะคะ แป๊บนึงนะคะ หนูหา ทางไปก่อน นี่ไง
นี่คือ
ออกด้านหลังค่ะ
เอาด้านหลังอืม
ก็ จะมีภาพที่แปะเอาไว้
อืม
ข้างฝาผนัง
อืม
เยอะแยะเลยค่ะ
เยอะเลย
อันนี้ก็จะ เนี่ยค่ะ
วับ
สามารถวาร์ปไปดูภาพ ไปห้อง แต่ขึ้นว่า นะคะ
ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้
แล้วหนูก็ไปต่อไปได้ด้วยค่ะ อ๋อนี่ไง
อืม
อ๋อ มันขึ้นเป็นตัวอักษร ส่วนอันนี้หนู เปิดเข้าไปแล้วเป็นวาร์ป ของรูปภาพ
อืม
รูปภาพแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่เขาไปเว็บอันนี้ลิงก์ไปเว็บข้างนอก
ใช่ค่ะ แล้วเราก็กลับมา ไปดูข้างนอกกัน
อันนี้เราออกแบบเป็นลิงก์ไปที่ข้อสอบก็ได้อะไรเงี้ยไปเว็บไซต์ เนื้อหาเพิ่มเติมเวลาเราออกแบบเว็บไซต์อะไร
เอ้าทำไมหนูเดินอ๋อนี่ไง หนูกดผิด
เออ
ออกมาก็จะเป็น เหมือน ให้เด็กเล่นอ่ะ
อืม
อาจารย์
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
เหมือน โอเคโอเคจบยัง
จบแล้วค่ะขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ออกจากระบบ
เก่งมาก
ออกจากระบบไปเรียบร้อย
ออกจากระบบยังไงอ่ะพี่นาจ๋า อุ้ยแต่ว่าเราอัดอันนี้ไว้นี่
เฮ้ยเออปิด